สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซีเบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
หนาว
กับพ่อพ่อกับสาวเข่งคือเก่ากับบรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงแล้วเนาะสาวเข่งล่ากับไปกับสาวนัดพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้เนาะเฮาสิออกไปหลักสามเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยหรือว่าพ่อเนาะเพิ่นก็ได้ซอยอุดหนุนมักโมสาวปูแล้วก็เอามาให้สาวเข่งกินแล้วก็แจกคนในบ้านอะไรเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้วันเกิดสาวปูนาเนาะก็เลยส่งเงินมาให้จำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทเนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อมาเซอร์ไพรส์สาวปูนาพี่น้อง
ตอนนี้เรากำลังจะออกไปเอา ซื้อเค้กเซอร์ไพร
ดีใจแทนสาวปูเนาะ
ส์ ดีใจหลาย
วันเกิดเขาคือว่ามีแบบนี้วะ
แต่ก็ดีใจแทนหมู่เนาะ
เนาะเออหมู่ดีใจเนาะพี่น้องกะเพิ่นบอกเพิ่นส่งเงินมาให้ หนึ่งพัน บาทเนาะเพิ่นบอกว่าให้ไปซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์สาวปูเลยกะ ให้สาวเข่งซื้อแนวมากินเนาะพี่น้องแต่กะสาวเข่งกับบ่บอกสาวปูเลยพี่น้องเก็บเป็นความลับลับไปเลยเรา แต่ว่ามีสาวนัดฮู้บางกี้นี่เนาะพี่น้องเมื่อคืนนี่กะ ได้แซดกับอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอะไรเนาะพี่น้องก็เว้ากันว่าบ่ต้องบอกสาวปูนาเนาะย่านเพิ่นฮู้แบบคลิปนี้เฮาก็อยากมาเซอร์ไพรส์เพิ่นพี่น้องดีใจแทนเพิ่นเนาะเฮาก็ไปรักษาเนาะพ่อแม่พี่น้องไปซื้อเค้กมาไว้เนาะก็ต้องต้องเสื่องต้องซ่อนไว้อีกพี่น้องย่านสาวปูนาเห็นแล้วก็สิซื้อ สุกี้มากินเนาะพ่อแม่พี่น้องซื้อสุกี้มาต้มกินเนาะแต่ก็เฮายังบ่ทันบอกเพิ่นดอกพี่น้องถ้าบอกบาดเดียวตอนเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์เพิ่นพุ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮาก็ไปพบพ้อกันอยู่ฮ้านเค้กเลยเนาะไปเลือกเค้กซอยเสาเข่งว่าสิเอาแบบใดเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็ไปพบพ้อกันอยู่พุ่นเลยเด้อ ฮ้านอยู่พุ่นในตลาด ตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องนี่ฮ้านเค้กฮ้านนี่เนาะแต่ว่าเฮาสิไปถามฮ้านนี้ก่อนเนาะพี่น้องมีสองเสาเข่งเห็นสองฮ้านเนาะ
มีมีสองห้า
มาบ่อนฝากรถก่อนพี่น้องซื้อเฮาสิไปเบิ่งเค้กแล้วก็เฮาก็สิเข้าไปซื้อข้างในพุ่นแหละเนาะ ฮอดแล้วจ้า
เบิ่งก่อน
ไปเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องยังบ่ฮู้ว่าสิเอาฮ้านใดเนาะก็เตะไปโลด ให้น้องนัดไปเบิ่งเนาะ อืมพี่น้องมีแต่อันงามๆเนาะ ยังบ่ฮู้ราคา อืมแบบนี้ งามอีหลีพี่น้อง
เค้กก้อนเท่าไหร่
ปูนากับปูนามันสิมักอยู่ธรรมชาตินี่เนาะพี่น้อง
สาวพัน
เขียวๆ
มันน้อย มีอันใหญ่อยู่บ่
อันใดสามพัน
มีก้อนใหญ่อยู่บ่ หรือเบิดเท่านี้
สำเนียก่อนเท่าไหร่นะ
สาว
หกสิบ
หกสิบ หกสิบพันเหลือสองร้อยอืม
อันนี้ห้าสิบนะน้ำหนักสี่สิบห้าก็ได้ภาษา
แบบนี้เด้
หกสิบ
อันนี้ก็หกสิบ
ชาวปูหันมักแบบอืม
แบบใด
แบบนี้รถนะเฮ้ย
เอาบ่เอาสีแดงๆนี่
จะตีเห็นแล้วเนาะ
สีแดงเลยจ้า
หกสิบบ่
แม่
ตัวนี้เด้
คือกันล่ะ
อืมเอาก็ได้ แบบนี้บ่เอาบ่ หกสิบพันพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ใส่เป็นเคียนให้เลยเนาะ เขียนหน้าเค้กเลย ปูนา
Happy birthday ปูนาสาวลาว
นี่ คันเห็นนินดีใจในเด้ออุตส่าห์เซอร์ไพรส์ <laughs> ปูนาสาวลาวใส่ได้บ่สาวลาว
คุณอาสาวลาวบ่ได้สิบ่ได้
อืมยันมันบ่พอ
บ่พอก็ต้องพอ
<laughs> พี่น้องสวยแล้วสวยหยัง
เอาเลย เมื่อกี้นี่เห็นสาวปู
ซาปูก็มาซื้อเค้กพี่น้อง คือจริงๆกะความจริงก็บ่อยากให้นางซื้อดอกพี่น้อง แต่ว่าคือแบบเราอยากเก็บเรื่องนี้เป็นความลับเราอยากเซอร์ไพรส์อะนะเนาะเราก็เลยบ่ให้เพิ่นบ่บอกเพิ่นว่าบ่ให้ซื้อเนาะพี่น้องเพิ่นอยากซื้อก็เรื่องของเพิ่นโอ้ยพี่น้อง ความลับสิแตก <laughs> โอ้ยน่ายเด้เราก็สิซื้อสุกี้มากินเนาะพี่น้องบ่ได้กินหมูกระทะอิหยังดอกเนาะเดี๋ยวเราก็มาเบิ่งเนื้อหมูก่อนเลยเนาะพี่น้องว่าโลเท่าใดเนาะ
หมูโลเท่าไหร่โลห้าสิบ
หมูโลห้าสิบ
เอาตัวนี้บ่
มันมีหนังบ่เอาหนังเอาบ่เอาตัวหนังเอาตัวเป็นติดมันน่ะสิ
เอาตัวติดมันโอ้ย
นี่บ่ลูก
หนาว
นี่บ่
แม่เออ
อืม
นี่บ่
ส่วนทางนั้นก็ได้
ตัวนี้เนาะ
โดยเอาก็เอา
นี่บ่
โดย
ตับมันบ่อันนี้
เข่งด้วยนี่
อืมอืมเท่าใดนะ
อันไหนเท่าเจ็ดพัน
สาวเจ็ด
อันนี้ยี่สิบเจ็ดเนาะพี่น้อง
เท่าเจ็ดแม่ก็ได้พันหนึ่งได้แล้วนี่
โลละห้าสิบพันหมูเนาะก็ถือว่าราคาขึ้นแต่ก่อนน่ะสี่สิบห้าเนาะ
สามสิบห้า
หมู
โอ้
สี่สิบ
แพงลูก
ยมันเห็นเนาะ
แล้วก็ขึ้นเรื่อยๆ
หมูย่างอยู่สามสิบเอ็ด
จักว่าสปูนาเห็นเราบ่จักเนาะ
ถ้าเสื่องไว้เค้ก
ไปขึ้นบาทบ่
ก็อยากรู้
เอาอันนั้นนำนะสุกี้
เอาหั้นแหละ
เออเออ
ถุงเท่าใดนี่
หก
หกพันบ่
แม่นบ่
เออ
เอาสองเนาะ
แม่ แม่มีแจวอันนั้นได้แจวจุกกี้ค่ะเอาบ่
สอง
ใช่
แจวเป็นถุงค่ะเด้อลูก
หาเบิ่งแหน่
ถุงสิบพัน
เออขอเบิ่งหน่อยเด้อเอาอันนี้เนาะพี่น้อง มีหมูห้าสิบแล้วก็วุ้นเส้นสาวนัดเพิ่นอยากเอาอันนี้พี่น้องเราก็สิจัดไปพี่น้อง
เอาเอาแล้วเด้อนี่
เอา <laughs> เอาแล้วนะเบิ่งเด้แบบอันอยากกินนะ
อืม
เอาก็ได้ไปผสมเนาะ
ถุงเท่าใดก็อันนี้
สิบพันลูก
สิบ
อืม
อืม
สี่สิบบาท
จัดไป
เอาผสมกับหยัง
ผสมกับน้ำแจ่วอันนี้เด้นี่บ่ผสมมันบ่แซ่บได้ นี่แบบนี้เลย <laughs>
เอาก็จะได้ลูก
แบบนี้ขวดเท่าใดไหม
เอาเศร้าสอง
สาวโสด
เอาได้ขึ้นหมาลูก
ตัวไรเซฟเนาะ
ตัวนั้นก็แซ่บ
แบบนี้เด้ขวดน้อย บ่ เอาตัวนี้เลยเพราะว่าข่อยก็มักกินตัวนี้เนาะ เป็นเท่าใดแล้วเนาะ
เด้อ ตามมาเจอ อันนี้ห้าสิบเนาะลูกเนาะ
อืม
แล้วก็เป็นอันเป็นหกสิบสอง
หกสิบสอง
หกสิบสองใส่เศร้าสอง
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่เก้าสิบสี่เนาะลูกเนาะ
เก้าสิบสี่อืม
เก้าสิบสี่ไปใส่เศร้าเจ็ดเลย
เป็นเท่าใด
เก้าสิบสี่ใส่เศร้าเจ็ด
แสนสาวเอ็ด แสนสาวเอ็ด
แสนเศร้าเอ็ด
แสนสาวเอ็ดพันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เราก็ซื้อแล้วแหละเนาะพี่น้อง อันสนัดลืมกดกล้อง <laughs> ก็ซื้ออันเบิดแสนเอ็ดพันเนาะเอาก็สิมาซื้อผักต่อเนาะมัน
สาวเอ็ดพัน
อันนี้โลเท่าไหร่นะ โลสิบสองโลหา
อันนี้โลสิบพัน
สองโลห้าพัน <laughs> ไม่เป็นยังนะ โลละสิบค่ะ สองโลสิบห้าบ่ ห่อนที่มันยัง ตื่มเลยเด้อ สองโลพี่น้อง
ป้าคือหลายแท้
ฮะ มันน่า โลค่ะ ตื่มเลย สาวพันพี่น้อง
ผักบ้งนำ
เออบ่แม่นนะยังเหลือตัวนั้นอีก <laughs> ก็หาว่า ผักบุ้งเอาหน่อยเดียวเพราะว่ามันมันบ่แซ่บ เข้ามาเนาะพี่น้องอันว่าสิมาเซอร์ไพรส์ซาปูอยู่ห้านเค้กเนาะ บังเอิญบังเอิญแนมออกไปเห็นเพิ่นแหวกเข้ามาซื้อเค้กแต่ว่าซื้อคนละห้านพี่น้องเขาก็บอกเจ้าของห้านเค้กว่าเสื่องเสื่องเสื่องหมู่มาหมู่มาหมู่ว่าสิเซอร์ไพรส์ยันแผนแตกพี่น้อง ที่จริงกันนางอ่ะ สิมาซื้อ แต่ว่าเขาอ่ะบ่อยากให้นางซื้อเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาสิซื้ออยู่แล้วแต่เขาอยากบอกว่ายันความลับแตก <laughs> บ่รู้ว่านางเมื่อหรือยังเนาะโอ้ย มามา ซื้อยังอยู่บ่
มีเห็ดเข็ม
เออถูกทำมามาข่าวนะ ทงเท่าใดเนาะเฮ็ดนี่ สามทงสิบพัน สวยแต่ว่านัก <laughs> แปะตา เดี๋ยวเราก็สิเงินยังเหลืออยู่แสนแสนปลายพี่น้องเราก็สิกลับไปซื้อเล็บมือนางอีกเนาะกินให้มันแบบ
ร้านนี้ก็มี
สุดๆไปเลยจ้า
ฉลองวันเกิดบ่
โดนๆจะได้กินแบบนี้
เทื่อหนึ่งก็ก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ เราก็ได้กินนำสาวปูนานำเนาะพี่น้อง <laughs>
เล็บมือนางต่อเนาะพี่น้อง
บ่มี
วิ่งข้ามเก่าอีก <laughs> เพราะปลาเสือไปไปเลยเนาะ ซื้อเครื่องแน่
เอายังอีกลูก
เอามาดิ
ตีไก่บ่ลูก
โดย
เออเออเอาเท่าไรลูก
โลเท่าใด
เอาเท่าสี่ก็ได้ลูกใส่เท่าไหร่
สาวพันก็ซื้อหลายอย่าง
เอาพันแม่ลูกผัดกิน กิน แม่ที่ตื่นให้ดอก อ่างามเลย
เอาตัวทั้งหลุม
เอองามลูกตีนไก่ฮะแม่ฮะก็ออกมาได้ หนักมันนับแก้วนับก้อนยังบ่ได้เบิดลูกเลย
ที่ทงเท่าไหร่นี่
นะนะ สิบแปดพันตัวนี้สิบหก มัวดำมัวแดง
เอาปะ เอา
นี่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 นางกายโลเลยนี่เอาเอาคืนลูก นี่ลูกเอา เอาบ่ลูกโลสามสิบแซ่บได้เลย
เอาครึ่งโล
เออเอาเครื่องโลเนาะ แซ่บ
ซื้อลูกชิ้นน้ำพันโบเบิร์ดกะกินซองมือซองคืนไปเลยจ้า
เบิด
เบิดบ่แน่ใจ
นี่นางนี่ลูกซี่
โดนๆจะได้กินเถื่อนหนึ่ง
นางนี่ลูกซี่แซ่บๆนี่ลูกนี่นี่ นี่หอมไม่ห้อยเหาะมัน แซ่บ
จับมันดู
ลูกซี่ นุ่ม จะไม่กินโลก อ่าแม่ยังกินกับเขาเลยเลย
ให้น้อยแล้วตอนนี้เอาเป็นแบบนี้ เอาตัวใหม่เป็นยัง ตอนนี้เอาปลาหมึกเพิ่มอีกครึ่งโลเนาะพี่น้องลูกชิ้นสิบห้าพันแล้วก็ปลาหมึกสิบห้าพันเนาะ
ตอนกินตีนะ กินกับพ่อกินลูกเอ้ยมันอากาศเย็น มันโหลดกินเบียร์ลงไป
เอากินแอลกอฮอล์เลย
เออ เออ เอายังอีกนะ
รสดีรสยังเลย
เอาโลด
โรตีก็มีเอาป่ะ เอาจะเป็นซองเลย เออเออแม่นแม่นลูก ได้สี่ สิบสี่พันเนาะสามสิบ
แกบ่ต้องออกยังเลยนะให้เราออกแต่แป้งนัวก็พอเพื่อนนางปู
แป้งนัวกับน้ำปลา
เป็นหาเป็นหาเป็นผู้ที่หกสิบ ผู้ที่หกสิบเบิดเลยท่านทะเลาะนะ
บ่แทนให้แล้วเนาะซื้อให้
อันนี้แอนไปเมา ไปไปเงิน
อืม
แล้วก็
ของที่กิน
ดีนะ
เออแม่นแล้วไป
ขอบใจ
ไปจ่ายค่าเค้กเนาะ ต้องมาเบิ่งว่าเจ้าผู้นาเพิ่นมีหยัง โอ้มึงงานอะไรบ่ นึกว่าเข้าตลาดบ่
เห็นบ่เห็นเจ้าเกิดเจ้าผู้บริสุทธิ์เองนะ
เบิ่งหน้าเค้กเพิ่น
อืม
ฮะ แม่นใจไหมค่ะ
บ่แพงหยังเนาะ
เฮ้ใส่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 อันนี้อันนี้ เบิ่งค่ะอีกคนหนึ่งมาสองคนใส่เจ้านั้น
ขอบใจ
ไปแม่ไปที่น้ำน้ำหนักก็ซื้อใส่ไปเด้
อื ม เออตอนนั้นก็เรียนเจ้านี่
เออ
หกสิบพันพี่น้องเงินพันหนึ่งเขาสิเหลือเท่าไหร่
เจ้ากับ คนนั้นที่ที่สองสี่พยามัน
อ้า ลมแรง
โอ้ทำไมเออเธอยังลุงเป็นต่างมา มันจะโดนละอะไร นะ ที่ ขอบใจละลาย เอาเอา นะมาต้อง มาตายมาดีๆนะ
เพิ่นบอกว่าให้ซื้อบัตรให้นางปูอีกสองใบเนาะพี่น้อง สรุปมันนี่เรืออยู่ เรือกับ ค่าน้ำมันเนาะ
อ่ามันเกิดหมู่แน่นี่นะ ไอ้มันจิตใจดีแท้นี่สู โอ้ หมูนี่เป็นใจ
ตอนนี้เขาก็จะได้ออกเมื่อแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเขาก็มาแหวะอยู่นี่ก่อนเขาสิกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องสิ่งที่เขาได้กะ หลายอย่างเนาะเงินสามแสนเนาะพี่น้องเดี๋ยวเขากลับมาเบิกเงินอยู่นี่เนาะมีเห็ดเค็มมี ตีนไก่เนื้อหมูแล้วก็มี อย่าง ลูกซีนมีอย่างหลายอย่างเนาะพี่น้องเงินหนึ่งพันบาทเนาะพี่น้อง
เครื่องก็
เรือค่ะเติมน้ำมันน้ำมันเนาะ นี่ สิบสาวสี่สิบ
ซาวสี่สิบ
สี่สิบสี่พันเหลือสี่สิบสี่พันเนาะพี่น้องก็ มีบัตรเติมเงินอีกสองใบเนาะพี่น้อง ของแถมซาปูนาเนาะ ใส่ไว้ในนี่เงินก็เอาไว้เนาะพี่น้อง เขาไม่จะมากินข้าวเนาะพี่น้องก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้สาวเข่งกับขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อคันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเห็นคลิปหน้าต่อไปในเด้อและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อพี่น้อง สบายดี